ครับก็ฝากถึงประชาสัมพันธ์เนาะงานที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เหมือนจะเพิ่มรอบอีกหนึ่งคิว
ค่ะ
ครับก็คือคิวที่เกิดขึ้นนี่ก็เดี๋ยวจะให้ทางเจ๊บุตรกับทาง มาดามเจสซี่จะได้ present ตรงนี้เลย เพราะว่ากรณีที่ เก็บตกเนาะตกหล่น
ค่ะเก็บตก
ค่ะค่ะ
ในบางส่วน
ก็คือวันนี้เนาะมีการประกวดควายยักษ์นะคะ เป็นรวมรุ่น เป็นรุ่นของฟันน้ำนมแล้วก็ฟันแท้รวมกัน
ครับ
ใช่ไหมคะ ทีนี้ทางผู้ใหญ่เห็นว่าควรจะมีรุ่นฟันน้ำนมเพิ่มเติม
ครับ
แล้วก็ประกวดขึ้นใหม่นะคะ ก็เลย มีผังงานออกมาแล้วนะคะ พรุ่งนี้นะคะ เวลาเที่ยงก็จะมีการประกวดกระบือยักษ์ทั้งเพศผู้และเพศเมียในรุ่นของฟันน้ำนมค่ะ
สำหรับคลิปนี้ครับไม่รู้นะ อยู่ตรงไหนให้กลับก่อน
หันหัวรถกลับมาเลยนะคะ
ค่ะ
ยูเทิร์น
ณ
กลับก่อนรีบกลับ
นะยูเทิร์นกลับมา
ตอนนี้
มา
กลับก่อน
ค่ะ
ค่ะ ก็ยังไงพี่น้องที่ยังอยู่ไม่ไกลนะ
ใช่
เราก็กลับไปแล้วที่จะประกวดควายยักษ์นะคะ รุ่นฟันน้ำนม ให้กลับมาด่วนเลยนะคะพรุ่งนี้มีประกวด ตอนเที่ยงค่ะ ยังทันนะคะ
ค่ะทัน
ยังทันนะคะกลับมาเลย
เหมือน feel ผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์ให้ลูกบ้านได้รู้ว่าตอนนี้คือ
ใช่ค่ะกลับมาก่อนค่ะ
ด่วนด่วนนะ
ใช่กลับมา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 
หรือ
มาประกวดควายยักษ์ฟันน้ำนมกันก่อนนะพรุ่งนี้ทั้งเพศ
เหมือน
เพศผู้เพศเมีย
ผู้และเพศเมีย มากันเยอะๆค่ะ
แล้ว
ทุกคนเอาแมสมาด้วยนะคะเพื่อสุขภาพพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
และวันนี้เราพบกับเหตุการณ์จริงนะคะวันนี้เรามาพบกับเหตุการณ์จริงค่ะ
พูดเยอะมาก
วันนี้ชาวบ้านนะคะเข้าใจอยู่ว่า
ครับ มาพี่ชายครับขอข้างนอกหน่อยนึงครับมา จะได้ present หน้างานตรงนี้ให้เห็นว่า
ค่ะ
คือตอนนี้
นี่คือบรรยากาศนะ
คือบรรยากาศจริงนะคะสัมภาษณ์จริง
มาขยับมาเลยครับ
ตอนนี้ จากฟาร์มอะไรคะ ก้อนทองฟาร์มนะคะก้อนทองฟาร์มวันนี้เหตุการณ์จริงก็คือมาแล้วไม่มีเต็นท์ใช่ไหมคะเพราะเต็นท์ฟรีเพราะฉะนั้นนะคะเนี่ย
ก้อนทองฟาร์ม ค่ะ ค่ะ ทำยังไงเพื่อที่เราจะให้ช่วยเหลือพี่น้องควายกันได้นะคะ
ค่ะ
หนึ่งเลยใครที่จองเต็นท์ไว้แล้วนะคะ แล้วก็ควายยังไม่มา ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าให้น้องควายอ่ะ
เดี๋ยวให้พี่ชายขยับมาข้างนอกเลยมา
ค่ะ
จะได้เห็นเนื้อตัวควายด้วย
ฝากพักควายกันไว้ก่อน ฝากพักควายกันไว้ก่อนนะคะเพื่อที่จะได้มีควายอ่ะมาประกวดกันเยอะๆเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้บรรยากาศการประกวดควายในงานกระบือแห่งชาติครั้งนี้ ไม่ drop ลง
ใช่
ช่วยกันช่วยกันค่ะแบ่งปันกัน
เรา เราก็สงสารควายเนาะไม่มีเต็นท์เนี่ยวันกลางวันมันร้อนอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
โชคดีที่น้องเขามาเดินมาเจอนางฟ้าสองคนนะคะ
<laughs> เจอนางฟ้า
เราก็ให้อาศัยไปอาศัยอยู่เต็นท์บอกว่าอ้าวไปใส่เต็นท์มาดามเจสซี่ไป
ค่ะ ไปอยู่ของ
น่ารักจังเลย
เต็นท์ควายนาคาเฟ่ก่อน
ควายงามฟาร์มฮักกับควายนาคาเฟ่ก่อนนะคะ
โชคดีค่ะ
ใช่เพราะว่า
ก็ คือควายนาคาเฟ่ก็จะมีควายมาอยู่ในวัน
ตัวผู้ พรุ่ง
ตัวผู้
ตัวผู้ประกวดวันสุดท้ายเรา
นี้เย็นค่ะ ค่ะ
ยังช่วยวันตัวเมียน้องเขาเป็นตัวเมียแบบ
ค่ะ
ไปประกวดพรุ่งนี้อ้าวไปเอาไปอยู่ก่อนได้อะไรเงี้ย
ค่ะ งั้นไปนอนก่อน ไปนอนเต็นท์เราก่อนได้นะคะ
ค่ะ
คือต้องเรียนให้ทุกคนได้รู้ว่าก็คืองานสนามมข.ขอนแก่นมันจะเป็นที่ค่อนข้างน้อยอยู่
น้องเขา
พื้นที่จำกัด
ฟิกอยู่
ใช่ค่ะ
ครับ
มันมีพื้นที่จำกัดค่ะ
ก็อยากให้
พอประชากรควายเยอะทีนี้
ใช
ใช่ค่ะ
่
ก็จะหมุนเวียนกันเข้า
ปีนี้ก็คือเห็นประสบการณ์แล้วว่า
ใช่
มันเป็นยังไงแบบมีข้อบกพร่องตรงไหนอ่ะก็คือปีหน้าจะได้
อืม ปรับปรุง
ใช้ปรับปรุงจัดการได้ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ก็โดยคอนเซปต์วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ คนที่เข้ามาค่อนข้างเยอะไหม แล้วก็คนข้างนอกที่มาเที่ยวงานเยอะไหมครับ
เยอะค่ะเยอะเยอะมากค่ะ
อืมชาวบ้านเยอะ
คนให้ความสนใจค่ะแล้วชาวบ้านเขาเป็นคนเอาควายเข้ามาประกวด
ใช่ค่ะ มันเป็น ค่ะ
กันเยอะนะ
อืม
แต่ว่าคือแค่
ตกหล่นไปยังไง ตอนนี้อัปเดตด้วยแล้วก็พี่น้องที่ได้ขนควายกลับเป็นยังไงบ้างอัปเดตสถานการณ์ถือว่าเราเป็นเพื่อนกันมีอะไรที่มันพอ
ค่ะ ใช่ใช่
ช่วยถาทุกสุขดิบเนาะ
ช่วยกันได้นะคะ
พอ
นี่ค่ะ แล้วก็
รถมาค่ะหลบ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 
คือก็ควายยักษ์ฟันน้ำนมกลับบ้านไปหลายตัวแล้วนี่แต่เ
อยู่ข้างหลัง
อ๋อ
พิ่งโทรให้กลับมาค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
เพราะว่าเกิดจากเหตุการณ์อะไรไม่มีที่อยู่ใช่ไหมครับ
หนึ่งก็ไม่มีที่อยู่ด้วยสอง
อืม ค่ะ
ก็คือวันนี้เขาจะแม้ว่าฟันน้ำนมอ่ะถ้าประกวดกับรุ่นฟันแท้ยังไงฟันน้ำนมมัน
ยังไงก็แพ้อยู่